เดือนนี้ดูแค่สามวันนี้นะ ดูว่าสามวันนี้ออเดอร์เจ้าจะมีไหมไพ่บอกมีออเดอร์เข้ามานะ นะกระยองกระแยงเหลือเกินนะ แต่ก็ได้อยู่ระดับหนึ่งแหละนะ มีออเดอร์ไหมมีนะแต่มันได้อยู่ระดับหนึ่ง นะวันนะมีออเดอร์เข้ามาอยู่แต่ว่ามันมันได้ไม่เยอะมาก เร็ว เจ้าทั้งหลายเออ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ พอเวลามาทำให้ก็ไม่นี่นะไม่ดูนะพอเวลาออกออกจากรายการไปแล้วอ่ะถามถามกันก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าไม่ตั้งใจดูมิ้น จะง้อสามีสำเร็จไหมแชร์ยังอ่ะ แชร์ยังถูกใจไม่มีผู้แชร์ หรือยังไง
ฟ้าฟ้า
ไม่รู้นะแชร์เลยฮะ
สามเหลี่ยมอะตัวเลขอะ
เอาแชร์แล้วเอามา จะง้อสามีสำเร็จไหมเดี๋ยวดูให้เจ้า
ตัวเลขฟ้าฟ้าคืออะไรอะที่เป็นสามเหลี่ยม
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง อุปสรรคเยอะเหลือเกิน นะ สามีของ